เกือบ 500 ปีก่อนชายแอฟริกันรูปร่างสูงใหญ่ดั้นด้นเดินทางไปถึงญี่ปุ่น ด้วยความหวังจะเป็นชายชาวต่างชาติคนแรกที่ได้รับสถานะนักรบซามูไร ชายชาตินักรบคนดังกล่าวเป็นที่รู้จักในชื่อยาสึเกะ เขาได้รับสถานะซามูไรในยุคสมัยของโอดะ โนบุนางะ ขุนพลผู้ทรงอิทธิพลในศตวรรษที่ 16 ของญี่ปุ่น ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในสามขุนพลที่พยายามรวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นปึกแผ่น ลอเรนซ์ วิงเคลอร์ นักประวัติศาสตร์ เล่าว่าตอนที่ยาสึเกะเดินทางถึงกรุงเกียวโตเมืองหลวงของญี่ปุ่นในสมัยนั้น มีผู้คนมากมายมารุมล้อมดูเขา บางคนถึงขั้นเสียชีวิตเพราะถูกเบียดเสียด ยาสึเกะพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องแคล่วและเป็นนักรบที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่โนบุนางะ และภายในเวลา1 ปี ยาสึเกะก็ได้เลื่อนชั้นเป็นซามูไร ซึ่งเป็นตำแหน่งนักรบชั้นสูงของญี่ปุ่น เขาสูง 6 ฟุต 2 นิ้ว เขามีผิวดำ สีผิวของเขาดำเหมือนถ่าน มัตสุไดระอิเอะทาดะ เพื่อนซามูไรพรรณนารูปลักษณ์ของยาสึเกะไว้ในบันทึก เมื่อปี 1579 ในปี 1900 ชายญี่ปุ่นมีความสูงเฉลี่ยราว 157.9 เซนติเมตร หรือ 5 ฟุต 2 นิ้ว ดังนั้นหากจะมองย้อนไปในศตวรรษที่ 16 ยุคที่ภาวะโภชนาการยังย่ำแย่ คนน่าจะตัวเตี้ยกว่านั้น ดังนั้นยาสึเกะจึงถือได้ว่ามีรูปร่างสูงกว่าชาวญี่ปุ่นโดยทั่วไป ไม่มีผู้ใดบันทึกประวัติช่วงแรกในชีวิตของยาสึเกะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือประเทศที่เขาถือกำเนิด นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเขามาจากโมซัมบิก แต่บางคนบอกว่าน่าจะเป็นเอธิโอเปีย หรือไนจีเรีย สิ่งที่ทราบคือยาสึเกะเดินทางไปญี่ปุ่นพร้อมคณะสำรวจซึ่งมีอเลสซานโดร วาลิกอนาโน นักบวชนิกายโรมันคาทอลิกชาวอิตาเลียนเดินทางไปด้วย แต่ก็ปรากฏบันทึกทางประวัติศาสตร์เฉพาะในช่วงปี 1579 ถึง 1582 เท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่าเขาเป็นทาส แต่เรื่องนี้ยากที่จะยืนยัน อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าข้อกล่าวอ้างนี้น่าจะเป็นการสันนิษฐานที่ดีที่สุด คงจะเป็นไปไม่ได้ที่ยาสึเกะจะก้าวขึ้นเป็นซามูไรได้ภายในเวลาเพียงปีเดียว โดยไม่มีภูมิหลังของการเป็นนักรบมาก่อนเลย กว่านักรบแต่ละคนจะได้สถานะเป็นซามูไร พวกเขาจะต้องผ่านการฝึกฝนตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ตอนนั้นยาสึเกะพูดภาษาญี่ปุ่นได้บ้างแล้ว และทั้งสองคนก็เข้ากันได้ดี ยาสึเกะมักเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแอฟริกา และอินเดียที่เขาเคยเดินทางไปให้โนบุนางะฟัง การที่ยาสึเกะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นที่ชื่นชม เขาไม่เหมือนกับนักบวชที่มีภารกิจทางด้านศาสนาในการมาญี่ปุ่น รายงานหลายแหล่งระบุตรงกันว่าโนบุนางะ ได้สั่งให้หลานชายมอบเงินก้อนหนึ่งให้แก่ยาสึเกะตอนที่พบกันครั้งแรกด้วย จะว่าไปแล้วนักรบชาวแอฟริกันผู้นี้ กับขุนพลชาวญี่ปุ่นก็มีอะไรที่เหมือนกันอยู่หลายอย่าง โนบุนางะเป็นผู้ที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้หลายชนิด และทุ่มเทเวลาในการฝึกฝน เขายังเป็นคนที่ออกจะประหลาด เขามักจะแต่งตัวแบบตะวันตก พยายามคบหากับคนที่ชาญฉลาดและมีระเบียบวินัยสูง ยาสึเกะมีจิตวิญญาณของนักรบ และยังเข้าใจการสื่อสารทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่น เขายังชอบเต้นรำและการแสดงอูเทนซิ หรือบทกวีภาษาสวาฮิลีที่มีเนื้อหาสดุดีการทำความดีของเหล่าวีรบุรุษ และนี่อาจเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่ายาสึเกะอาจจะมาจากโมซัมบิกตามที่นักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อก็เป็นได้ เพราะหลายพื้นที่ทางตอนเหนือของโมซัมบิกในปัจจุบันยังมีการใช้ภาษาสวาฮิลีอยู่ สำหรับโนบุนางะเองก็ชื่นชอบละครโน ซึ่งเป็นละครร้องอย่างหนึ่งของญี่ปุ่น มีรายงานว่าเขาเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะประเภทนี้ด้วย ความชื่นชอบในตัวยาสึเกะอย่างเปี่ยมล้น ทำให้โนบุนางะปฏิบัติกับเขาไม่ต่างจากคนในครอบครัว และชายชาวแอฟริกันผู้นี้ยังเป็นหนึ่งในหมู่ผู้ที่ได้รับเชิญให้รับประทานอาหารร่วมกับเขา โนบุนางะยกย่องความเข้มแข็งและความสูงใหญ่ของยาสึเกะมาก เขาบอกว่ายาสึเกะมีพละกำลังพอๆผู้ชาย10คนเลยทีเดียว นอกจากจะเป็นซามูไรต่างชาติที่ได้ร่วมรบอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับโอดะโนบุนางะแล้ว ยาสึเกะยังอยู่ใกล้ชิดในช่วงค่ำคืนอันเป็นวาระสุดท้ายในชีวิตของโนบุนางะด้วย ในขณะนั้นอาเคชิมิตซุฮิเดะ นายพลคนหนึ่งในกองทัพของโนบุนางะ เกิดกระด้างกระเดื่องทรยศและนำกำลังเข้าโจมตี ปราสาทของขุนพลผู้นี้ พร้อมทั้งจุดไฟเผาและปิดล้อม ทำให้โนบุนางะไม่มีทางหนีรอดท้ายที่สุดแล้วเขาจบชีวิตตัวเองด้วยการทำเซปอปูกุ หรือการฆ่าตัวตายด้วยการคว้านท้อง ก่อนที่โนบุนางะจะลงมือฆ่าตัวตาย เขาขอให้ยาสึเกะตัดศีรษะของเขา และให้นำไปมอบให้ลูกชายพร้อมกับดาบคู่กาย การทำเช่นนั้นแสดงให้เห็นว่าโนบุนางะไว้เนื้อเชื่อใจยาสึเกะอย่างยิ่ง ตำนานชีวิตของยาสึเกะเองก็สิ้นสุดในช่วงปี 1582 ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้น การจากไปของโนบุนางะภายใต้เงื้อมมือนายพลทรยศ ทำให้ซามูไรผิวดำคนแรกต้องลี้ภัยโดยน่าจะไปใช้ชีวิตนักบวชในเกียวโต อย่างไรก็ดี ไม่มีใครรู้ชะตาชีวิตช่วงท้ายของยาสึเกะ และเรื่องราวอันเป็นตำนานของเขายังเป็นเรื่องในจินตนาการของคนญี่ปุ่น ที่เติบโตมาพร้อมกับหนังสือเด็กที่ได้รับรางวัลเรื่อง คุโรซุเกะ คุโรหมายถึง ดำ ในภาษาญี่ปุ่น ที่เขียนโดยคูรูซุโยชิโอะ แม้เวลาจะล่วงเลยมาเกือบ 500 ปีแล้ว แต่ชีวิตที่ไม่ธรรมดาของเขายังสร้างความน่าเกรงขาม และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากต่อไป
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ